เหตุผลที่ควรระวังการเจ็บซิฟิลิสในวัยรุ่น ซิฟิลิสเป็นโรคที่สามารถเจ็บได้ทั้งผู้ในและผู้น้อยแต่ก็มีผู้คนอาจไม่รู้ว่าตนเองได้เจ็บ โดยเฉพาะผู้ในวัยรุ่น ซึ่งอาจไม่รู้ว่าตนเองเจ็บ และอาจจะทำให้เกิดภัยคุกคามต่อตัวเองและคนรอบข้าง ผู้เขียนเหตุผลอย่างนายแพทย์สมาธินิชานนท์ แพทย์เวชปฏิบัติทั่วไป แพทย์เฉพาะทางด้านผิวหนังระบุว่าซิฟิลิสเป็นโรคที่สามารถเจ็บได้ทั้งผู้ในและผู้น้อย และควรระวังการเจ็บอย่างเดียวกัน ข้อมูลเพิ่มเติม ขั้นตอนการเจ็บของซิฟิลิสมี 4 ระยะ ซึ่งระยะที่ 1 เป็นระยะที่สัมผัส เป็นสัญลักษณ์ของโรค และอาจหายไปเองได้แต่เชื้อยังคงอยู่ ระยะที่ 2 หลังจากผิวริมแข็งหายไปจะมีอาการไข้อ่อนเพลียปวดกล้ามเนื้อ และมีผื่นตามตัว ระยะที่ 3 หายไปได้แต่เชื้อยังคงอยู่และอาจกินเวลาหลายปี ระยะที่ 4 เป็นระยะที่เจ็บอย่างรุนแรงที่สุด และอาจทำลายสมองระบบประสาทและหัวใจ คำแนะนำ ควรใส่ถุงยางทุกครั้งที่มีการเจ็บ หากเจ็บควรติดต่อแพทย์ด่วนทั้งทางปากช่องคลอดและช่องทวารหนัก หากเจ็บในวัยรุ่นควรตรวจเลือดเพื่อความปลอดภัย คำถามสำหรับครอบครัวและเพื่อนๆ คุณรู้ว่าคุณหรือคนรอบคุณมีอาการเจ็บซิฟิลิสไหม คุณได้รับการรักษาและตรวจสอบโรคซิฟิลิสไหม คำถามสำหรับคุณ คุณคิดว่าควรรักษาโรคซิฟิลิสอย่างไร คุณมีความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับโรคซิฟิลิสไหม คำถามสำหรับความคิดเห็น คุณเชื่อว่าควรรักษาโรคซิฟิลิสอย่างไร คุณมีความคิดเห็นเกี่ยวกับการรักษาโรคซิฟิลิสไหม